ดิจ้ะจูเองเรามาเจอกันอีกทีนะครับเพื่อนๆวันนี้อันน่าจะมาสอนเพื่อนๆคำ basic basic แบบง่ายๆให้เพื่อนๆเรียนรู้นะครับว่าเวลาเราเจอชาวอาหรับหรือว่าเพื่อนๆคนอาหรับเราอยากจะถามเขาว่า คุณ ไปไหนมา เราจะพูดกันยังไงเป็นภาษาอาหรับนะครับโอเคผมก็จะมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆเรียนรู้นะครับ เรามาชมกันดูนะครับ فين رحت فين فين رحت فين رحت เหมือนกับเราจะพูดว่าแฟนนะแต่ว่ามันออกเสียงแบบนั้นนะครับ فين رحت فين رحت แปลว่า คุณไปไหนมา เห็นไหมเพื่อนๆง่ายมากเพื่อนๆโอเคนะครับก็เรามายกตัวอย่างนะว่า ยาซีนفين رحت ยาซีนفين رحت ยาซีนคุณไปไหนมาเห็นไหมเพื่อนๆง่ายมากโอเคเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้นะครับก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับบาย